สวัสดีครับ
กราบสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิตรภาพไร้พรมแดนของกาญจนา
สวัสดีครับ
พันธราช หรือกาญจนาน้อยมากล่ะค่ะ อืม
ผมตาน้อยครับ
อืม
ผมคนอุบลครับ
อ่าบ่ได้เจอกันนานมาเกือบถึงพ่อเดือนละค่ะกราบขออภัยหลายๆเด้อค่ะมื้อนี้เป็นวันที่สิบเอ็ดอ่าสิงหาวันที่มื้ออื่นนี่ก็เป็นวันแม่แห่งชาติของประเทศไทยเฮาค่ะ กาญจนากะกราบ
Jetzt haben wir uns lange nicht gesehen.
เอ อ เออกะกราบถึงพระคุณพ่อพระคุณแม่ทุกผู้ทุกคนเด้อญาติพี่น้องที่ไอ
Neu krank.
อืมอันนี้ฟรายสำคัญ
Aber jetzt ist, geht's wieder.
เอออย่าเพิ่งป่วย เดี๋ยวก็หายแล้ว อืมพ่อใหญ่เราบ่ค่อยสำบายเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยสิได้กลับเมืองไทยนี่ประมาณอีกสามเดือนนี่ค่ะช่องมิตรภาพไร้พรมแดนของเฮานี่โดนเติบแล้วค่ะ เกือบเดือนแล้วบ่ได้มาบอกกับพี่กับน้อง
Neu nicht mehr ganz neu. <laughs> Neu alt.
เอออย่าลืมติดตามกันช่องมิตรภาพไร้พรมแดนนั่นเด้อค่ะเอ่อในในริ้วเออเออเรียวมันริ้วเรียวเรียวค่ะ นี่สองตายายนี่ก็คือเก่าไปไอ้ลงเดียวนี่กำลังเล่นอ่าหัดเล่นเลี้ยวกันริ้วริ้วเรียวอ่าอืม
Ja, ja, ja.
เรียวเรียวเออ
Schön sprechen.
เออวันแม่แห่งชาติกาญจนาก็ขอให้ทุกผู้ผู้ใดที่เป็นแม่อ่าก็ขอให้สุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงเด้อค่ะ ชาวจังหวัดอุบลราชธานีเฮาคือกันชาวไทยทั่วโลกเออ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนกับสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงคือกาญจนานี่อ่าเพราะว่าช่วงนี้เข้าพรรษาลาพระเจ้าสามเดือนค่ะ งดดื่มกินได้อย่างเดียวเฮนสลูบอยแล้วก็โคล่าอืมเดี๋ยวนี้ค่ะ เพราะว่ากาญจนากับผักดื่มผักหยังมากอะตั้งแต่เริ่มเข้าพรรษามาแล้วค่ะ เพราะว่าไอ้มีแต่ดื่มหลายบัดนี้เฮาเฮ็ดงาน ช่วงนี้ก็น่าเฮ็ดงานหนักค่ะ ประมาณอ่าเกือบสองเดือนแล้วค่ะสองเดือนเฮ็ดงานบ่ค่อยได้พัก มื้อเข้างานมานี่เจ็ดเจ็ดมื้อเขาจะได้หยุดมื้อนี้ค่ะมื้อนึงมื้อละสิบสามชั่วโมงสิบสามชั่วโมงเกือบสิบสี่ชั่วโมงค่ะก็สิกลับถึงบ้านเอออย่างเนี้ยเฮ็ดเงินพอได้ไอ้หากลับไปเฮ็ดบุญหาพ่อหาแม่ค่ะ อยู่ดีมีแฮงผีบ่ขามาเหยียบอืมคือฮอดทุกผู้ทุกคนอยู่ช่องมิตรภาพไร้พรมแดนนั่นว่าแต่เขาว่าแต่เขากล้องกันเป็นฮ่าฮาวโลดคนของข่อยนี่อ้าวนู่นอืมโอ้ย พี่น้องเอ้ยอืมกินแข่งกันละสองตายายนี่อืมบ่เฮ็ดหยังคนของกาญจนานี่จ้องท่าแต่อันถามหาแต่มื้อใดข่อยสิกลับเมืองไทยอืมกินโคลาโอ้กินเป๊ปซี่แหละอืม
Danke.
อุ้ย แห่เทียนเป็นตะลิโตน อืม ได้ยินว่าอั่น น้ำฝนตกฝนรินเบิด อืม
Pepsi.
อืม เทิงแม่ค้าแม่ขายแล้วคนไปเบิ่งพร้อม โอ้ยว่าซั่น สมัยคือกันจ้าหน้าตอนน้อยๆนั่นขายของคือกัน บอกให้ฟัง ขายอยู่ช่วงทางลงตลาดน้อยนะ เมื่อยี่สิบสามสิบปีที่แล้วค่ะยี่สิบสามสิบปีที่แล้ว อืมเพราะว่าหยังบ่มันขายง่ายอยู่สมัยก่อนสมัยนี้ก็ขายยากเพราะ ต้องต้องเช่าที่แต่ก่อน บ่ต้องเช่าที่ค่ะจอดขายรถ ทางลงอ่าไปโรงหนังอ่าเฉลิมวัฒนาจังหวัดอุบลราชธานีเฮานี่ล่ะค่ะ
Schön sprechen.
โอ้ยข้อยก็เว้าม่วนปานนี่ล่ะข้อยสิได้ข้อยสิได้ต่อยคนข้างเคียงอยู่มื้อนี้ โอ้ โอ้ย
Gesundheit. <laughs> Servus.
นี่ล่ะเจ้ามาทวงข่อยหลายพ่อใหญ่อืม มื้อใดมื้อมื้อนี้ก็เฮ็ดตัดผมให้ใหม่นี่เฮ็ดหาเลยหาเลยเนาะ
Ja, ja, ja.
เออซ้ำผมผมใหม่ให้อืมอาบน้ำอาบท่าให้หยุดงาน มื้อหนึง
Hom, ham.
หอมหำว่าซั่นโอ้ปานคือเฮ็ดคือคักแต่พ่อใหญ่กูนี่ อืม
Hom, ham.
อืมผู้ใดคือฮอดอันอันตะน้อยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อันอัน สองตายายนั่นน่ะเด้อค่ะ อืมเพราะหยังเขาจังได้มาคุยกันเพราะ แต่ก่อนก็มีแต่ว่ากินนั่นกินนี่บาดนี้ฮู้บ่ ฮอดบ่มีแขวสิกินแล้วแขวอันอัน อันไปสิไปอุดแขวหมอก็ปิดร้านช่วงนี้มันเขาลาพักร้อนค่ะช่วงนี้เขาลาพักร้อน เขาลาพักร้อนก็ ยำไปยำมาแนวอุดแขวก็โลนปอกกอกมาไข้อยู่บ่ได้กัดกิน อืมเฮ็ดงานหลายหลาย รู้สึกว่ามันสิปวดแขวขึ้นมาอีกแล้วเดี๋ยวยามื้อแลงยาได้กินยาแก้ปวดอีกอยู่ อืม สั่น
Dann?
ยานี่นะผม
Naja,
อืม
jetzt ist Urlaubszeit in Österreich, das hilft ja nichts.
อืม แต่ว่าบอกเพิ่นอยู่ว่าอั่น หวยบ่ไหวเลยเด้อุดตั้งแต่เดือนที่แล้วเกือบสองเดือนล่ะ บ่แล้วบ่ทั่วจักเทื่อมีแต่เอาเฮาไปฉีดยาอัน อันแก้เขาเอิ้นว่าจังไดครับอืมบ่แม่นเนาะ ยาชายาชา ยาชาอืมปากบิดปากเบี้ยวก็สิไปเฮ็ดงานได้อืม นี่ก่อน อืม
Kein Wunder bei der Kälte, dass man krank wird. Das ist ja Wahnsinn.
Wien kalt, now.
อืม เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ฝนตก เออ เดี๋ยวก็ลมพัดบางสองสามมื้อนี่กาญจนาก็อันอัดคลิปลงอันริ้วเลี้ยวเนาะเพราะว่าหยังบ่โอ้ยบ่ได้ยินเสียงอันกาญจนาเว้าเลยได้ยินแต่ว่าวื้อวือวื้อวื้อลมเออ
Ganze, ganze Woche sechzehn Grad, achtzehn Grad.
เออ อืม ฉลองเสื้อใหม่ก่อนมื้อ นี้
Das ist nicht zum Aushalten.
ไปซื้อตัวละห้ายูโรเขาลดราคา มันเป็นเสื้อเด็กน้อยค่ะแต่กาญจนาก็ใส่ได้พอดีพอดีลูกลายสก๊อตของทอมมี่ อืม อืมบ่ได้ลงมาเกือบสองสิพอสองเดือนแล้ว <laughs> พ่อใหญ่แล้วว่าอันมื้อใดเราก็มีแต่ถามกาญจนาว่าโอ้ยมื้อใดว่าซั่นเจ้าคือสิบ่ลงคลิปจักเทื่อมาคุยกับพี่กับน้องจักเทื่อว่าซั่นก็แล้วโอ้ยว่าซั่นลางเทื่อกาญจนาก็เมื่อยจากงานมาเฮ็ดงานสิบสามชั่วโมง จากเดินทางไปเฮ็ดก็ประมาณเก้าโมงเช้าคันเข้างานก็สิบโมงเช้าค่ะ เข้าสิบโมงเช้าปึ๊บก็สิเลิกงานก็ยี่สิบเตรียมตัวนี่ออกออกจากห้างนี่ก็ประมาณยี่สิบสองนาฬิกาสี่ทุ่มค่ะสี่ทุ่มกว่าๆก็เริ่มเดินทางแล้วค่ะ อืมก็สิมาถึงบ้านบัดนี้ย่างขึ้นย่างขึ้นถึงทางขึ้นมาขาลงมันง่ายอยู่ขาขึ้นที่บัดนี้ มันเมื่อยงานค่ะ
Zap, zap.
อืม เก็บเงินเก็บทองก่อนพอได้กลับไปพักผ่อนอีกจักสามเดือน อืมพฤศจิกเอ่อพฤศจิกาธันวามกรากับกุมภาค่ะสามเดือน อืมนี่ล่ะว่าคือฮอดพี่ฮอดน้องบ่ได้มาคุยพบปะสังสรรค์จักเทื่อเนาะช่องมิตรภาพไร้พรมแดนของเฮานี่ อืมโอ้เมื่อยเมื่อยหลายจนบ่เว้าหยังก็สิบ่เป็นนั่นล่ะเพราะสมองคิดแต่เรื่องงาน เพราะว่าหยังบ่แขกช่วงที่ว่าเขาโควิดค่ะ โควิดที่ว่าเขาปิดไปนะ vom โควิด vier Jahre vom อ่า fünf Jahre vom noch nicht essen zu viel เนาะ vom โควิดโตดบอกเพิ่นว่าโควิดมันตายไปแล้วบัดนี้คนก็มากินข้าวกินน้ำหลาย อยู่ห้างไทยอีสานค่ะ อืม ผู้ใดมาเมืองประเทศออสเตรียกรุงเวียนนาก็อย่าลืมมาแวะกินข้าวกินน้ำอยู่อันของร้านอ่าไทยอีสานเรสตอรองเด้อค่ะ อืม ของอ่าเฒ่าแก่เพิ่นก็คนยโสธรอืมจั่งใดคลิปหน้ากาญจนาก็สิพาพี่พาน้องมาอั่นไปช่วงช่วงนี้คันฝนบ่ตกหรือว่าคันบ่ลมก็สิอาจออกไปเลาะทางนอกแหน่เว้าแต่โดนแล้วว่าสิเลาะก็บ่เลาะจักเทื่อจั่งใดคลิปหน้าเดี๋ยวกาญจนาก็สิมาเว้ากับพี่กับน้องมาคุยกันคือเก่าเนาะค่ะ เออคือพอพอให้หายคิดถึง อืม นี่ล่ะให้หายคิดถึง อืมย่านแปดอ่าพี่น้องบ่เห็นหน้าเห็นตาเพราะเฮ็ดแต่งานหลายมาสิพอสองเดือนแล้วค่ะ ตั้งแต่เดือนหกเดือนเจ็ดค่ะ เดือนเจ็ดคือเขาเดือนแปดเดือนเก้าล่ะ อืม โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่องมิตรภาพไร้พรมแดนค่ะ